สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว รายการที่จะพาคุณผู้ชมมา unlock ทุกคำถามที่รอคอยคำตอบ ทั้งประเด็นทางด้านกฎหมาย การเมือง การปกครอง ประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ และหลังจากนี้ต่อไป ทุกเรื่องการเมืองจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คุณจะเข้าใจแบบง่ายๆค่ะ หลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา หลายคนค่ะ มีความหวังมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เรากำลังเดินหน้าเข้าสู่โรดแมปของการเลือกตั้งที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ นอกเหนือจากรอคอยการเลือกตั้ง ประชาชนมีความคาดหวังและมองรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง The Lock ค่ะ
ผมก็คิดว่าถ้าเผื่อเป็นไปได้นี่นะที่รัฐธรรมนูญมีรัฐธรรมนูญมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดประการแรกก็คือขอให้ประชาชนอยู่ดีกินดีแล้วก็อย่าโดน อย่าโดนบุคคลที่ว่า เอารัดเอาเปรียบ
มองว่าถ้ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยมันต้องบังคับใช้ได้ทั้งหมด ไม่ได้มองว่าคุณเป็น ผู้ร่ำรวยหรืออะไรเงี้ยทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายอ่ะ ถ้ากฎหมายสามารถบังคับใช้ได้กับทุกคนก็ถือว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายมันก็มีไง
นั่นเป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งของประชาชนที่ดังขึ้นท่ามกลางการทำงานของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่เข้มข้นขึ้นทุกขณะกับการจัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกสิบฉบับซึ่งมีกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน สองร้อยสี่สิบ วันนับจากวันที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยปลายทางของโรดแมปก็คือการเลือกตั้งที่รัฐบาลกางปฏิทินเอาไว้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลสำรวจของสวนดุสิตโพลซึ่งสำรวจความคิดเห็นของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด คนระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นเวลาหลังจากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญพบว่าสิ่งที่ประชาชนคาดหวังหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ คือการช่วยให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าและมุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชนกว่าร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองหก สอดคล้องกับเสียงของประชาชนหลายคนที่หวังว่าการเลือกตั้งรัฐบาลของประชาชนจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้พร้อมๆกับการพลิกฟื้นของเศรษฐกิจและการหันหน้าเข้าหากันด้วยความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวไทย
คืออยากให้มีเลือกเลือกตั้งใหม่ อยากได้ที่สุดคืออยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ที่สุด คือสิ่งสิ่งที่ต้องการคนไทยตอนนี้ต้องการมากที่สุดคือการเลือกตั้ง
ความต้องการของผมก็คือ อันดับแรกคือการก็คือสร้างความรับรู้ก่อน จากนั้นก็ผมคิดว่าถ้าประชาชนเกิดการรับรู้ที่ดีครับ มันก็จะส่งผลในหลาย ๆ มิติของสังคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ การลงทุนการค้าการศึกษาครับผม
ต้องจับตาต่อไปว่าความคาดหวังของประชาชนเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ สิทธิขั้นพื้นฐาน และสวัสดิการของตนในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การคาดหวังเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น รวมถึงการเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนยอมรับมากที่สุด จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งทั้งหมดนี้นอกจากจะเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางการบริหารประเทศของรัฐบาลแล้ว ยังเป็นกฎหมายที่มีไว้รับรองสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของประชาชนอีกด้วย
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยากถามจังเลยคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่ากับบรรยากาศช่วงเวลาของการลงประชามติเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งผลจากการลงประชามติพบว่าประชาชนส่วนใหญ่คือคะแนนเสียงเกินกว่าร้อยละหกสิบอะค่ะเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับถึงแม้ว่าจะให้ความเห็นชอบถึงแม้ว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วแต่ก็ยังคงมีคำถามอยู่นะคะว่านอกเหนือจากเรื่องการเมืองรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนอะไรไว้บ้างแล้วมีความเหมือนมีความแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านี้อย่างไรและนี่แหละคือล็อกที่เราต้องการคำตอบ พักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าเราจะมาพบกับ The Key Man ของรายการที่ในวันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้เราได้รับทราบกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะซึ่งในเวลานี้ดิฉันนั่งอยู่กับศาสตราจารย์ดรชาติชาย ณ เชียงใหม่โฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่ในวันนี้ท่านอาจารย์ทำหน้าที่เป็น The Key Man ของเรานั่นเองสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสุจรี
เป็นอีกวันหนึ่งคุยกันอีกแล้วเรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะอาจารย์ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งดีกว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เนี่ย วางไว้อย่างไรบ้าง ให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง
ให้ความสำคัญกับสี่เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือเราจะเพิ่มสิทธิและเสรีภาพของประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับเพราะว่าเสรีภาพนั้น และสิทธินั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนคนไทยเราเข้มแข็ง สามารถที่จะริเริ่มทำอะไรต่างๆแล้วก็อยู่กับคนในโลกนี้ได้ต่อสู้แข่งขันกับเขาได้นะครับเรื่องที่สองเรามุ่งหมายที่จะทำให้การเมืองบ้านเราเนี่ยการปกครองบ้านเรานั้น มันใสสะอาดมันมี ความเป็นอารยะคือว่าเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์ไม่ใช่การเมืองซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งแล้วก็ทำลายกัน อันที่สามนั้นเราต้องการให้ประเทศเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าก็คือเป็นฉบับปฏิรูปก็ว่าได้ เพราะว่าหลายเรื่องปัญหาในบ้านเราเนี่ย จะแทบว่าทุกเรื่องก็ได้ล้วนแต่ เมื่อเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเราค่อนข้างจะ ล้าหลัง แล้วก็ปัญหาตัวมันเองก็ซับซ้อนมากขึ้นทุกวัน และเราก็สารวนอยู่กับแก้ปัญหาเดิมๆนะครับทั้งที่โลกเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากเราจะปรับตัวไม่ทัน แล้วก็เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำเราตั้งใจว่าจะต้องมีกลไกในรัฐธรรมนูญเนี่ยที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับเพราะประเทศไทยเรา เจริญในทางเศรษฐกิจ ก็ก็เรียกว่ามาหลายปีดีดักแต่ว่าเรามีจุดอ่อนก็คือการกระจายความเจริญกระจายโอกาสให้กับประชาชนให้มันทั่วถึงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเรายังมีความเหลื่อมล้ำเยอะคนจนก็จนมากๆคนรวยก็ รวยไปเรื่อยๆอย่างนี้เพราะนั้นสี่เรื่องนี้เป็นจุดมุ่งหมายใหญ่จะเรียกว่าเจตนารมณ์ก็ว่าได้เพราะว่าเราไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนแต่มันแฝงอยู่ในในในสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตราสิบหกหมวด
ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วมันมีความแตกต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างอ่ะหลักๆที่พูดถึง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็ได้
ครับก็คือแตกต่างอยู่อยู่ สองสาม ส่วนนะครับเรามีมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ที่เป็นหลักประกันว่ารัฐจะออกกฎหมายอะไรไปจำกัดสิทธิประชาชนเนี่ยยากขึ้น จะต้องไปรับฟังความเห็นคนที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการประเมินผลกระทบทางกฎหมายและจะต้องระบุในกฎหมายใหม่แต่ละฉบับในคำปรารภเนี่ยว่ากฎหมายฉบับนี้ เกิดมาสร้างขึ้นมาเขียนขึ้นมาเพื่ออะไร และจะไปจำกัดสิทธิ์ของประชาชนในเรื่องใดบ้าง ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่กฎหมายจะต้องเขียนอย่างนี้ให้ประชาชนรู้นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดต่างประการที่หนึ่งในเชิงของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน แล้วก็นอกจากในเรื่องของการให้ประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องหน่วยงานของรัฐได้ถ้าถูกละเมิดถูกถูกไม่รับความเป็นธรรม เรายังเขียนชัดเจนว่าสิทธิทั้งหลายของประชาชนเนี่ยมีทั้งที่เขียนในรัฐธรรมนูญและที่มีในกฎหมายแล้วและยังมีทั้งในเรื่องที่ยังไม่ได้เขียนในกฎหมายเลย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เราไม่ได้เขียนคำพูดอย่างนี้คนก็จะมีสิทธิ์เฉพาะที่เขียนในกฎหมาย เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ได้เขียนเป็นกฎหมายคุณก็มีสิทธิ์ ทำได้จนกว่าจะมีกฎหมาย จำกัดว่า ใช้สิทธิ์นั้นไม่ได้อ่าซึ่งรัฐจะจำกัดสิทธิ์ก็ยากอีกเราก็มีมาตราเจ็ดสิบเจ็ดไปไปยันไว้ว่าต้องต้องต้องจำเป็นจริงๆถึงจะไปจำกัดสิทธิประชาชนได้แล้วก็ประชาชนเองก็สามารถเอาสิทธิที่กำหนดเนี่ย ยกขึ้นเป็นเครื่องต่อสู้ทางศาลได้ นะครับซึ่งก็เป็นการ การันตีว่าคุณได้ใช้สิทธิ์อีกทั้งเรายังมีหมวดที่ห้า เรียกว่าหมวดหน้าที่ของรัฐ ซึ่งเป็นการบังคับรัฐว่าต้องทำหน้าที่ในการตอบสนองสิทธิของประชาชน
คือต้องให้อะไรกับประชาชนบ้าง
ใช่ครับใช่ที่ผ่านมารัฐธรรมนูญสิบเก้าฉบับก่อนหน้านี้ ไม่ได้บังคับชัดเจนว่ามีหมวดหน้าที่ของรัฐว่ารัฐต้องทำอะไร
ถ้าไม่ทำนี่ผิดนะ
ถ้าไม่ผิดฟ้องได้ครับฟ้องได้เพราะฉะนั้นสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
อ่า
ซึ่งอยู่ในหมวดหน้าที่ของรัฐสิบเก้ามาตราเนี่ยก็เป็นสิทธิที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าสิทธิที่กินได้ เพราะว่ามันบังคับว่ารัฐต้องให้ เช่นเรื่องการศึกษาเรื่องการการรักษาพยาบาลเรื่องการดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมประชาชนต้องให้ประชาชนเข้ามาร่วมดูแลร่วมรับประโยชน์ร่วมจัดการเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปประท้วงกันเหมือนหินกรูดบ่อนอกหรือโรงไฟฟ้าที่ภาคใต้สงขลาแล้วก็หาทางออกไม่ได้อึมครึมเนี่ยรัฐธรรมนูญนี้กำหนดว่าต้องออกกฎหมายนะที่วางขอบเขตการมีส่วนร่วมและการได้รับประโยชน์ของประชาชนในการที่รัฐจะเข้าไปทำอะไรหรือให้ใครทำอะไรเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมความหลากหลายทางชีวภาพ
ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมคิดเห็นด้วยแสดงออกด้วย
ครับและกฎหมายนี้ต้องออกให้เสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ นี่ก็สี่เดือนแล้วเราประกาศใช้หกเมษายนนะก็เหลืออีกประมาณแปดเดือนกฎหมายอย่างนี้ต้องออก เพื่อจะได้ประกันสิทธิ์ว่าประชาชนนั้นได้ใช้สิทธิ์จริงๆยุคสมัยใหม่เนี้ยภาครัฐเอกชนประชาชนเนี่ยสามฝ่ายเนี้ยต้องทำงานด้วยกันแล้วแหละทุกเรื่องในชีวิตจะไปปล่อยให้รัฐทำคนเดียวหรือชาวบ้านทำฝ่ายเดียวมันไปไม่ได้
อาจารย์คะเท่าที่ฟังมาเนี่ยมันเป็นข้อดีนะของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่มีในหลากหลายแง่มุมในสี่เจตนารมณ์หลักๆที่อาจารย์บอกไว้
ฮะ
ในช่วงท้ายก่อนที่จะพักเรียนสอบถามอาจารย์หน่อยว่าแล้วถ้าเกิดจะให้ภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการเดินหน้าประเทศกำหนดอนาคตของประเทศเนี่ยมุมมองของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมองอย่างไรบ้าง
เราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมมาก ผมพูดเร็วๆก็คือในรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเราแบ่งถามว่าประชาชนจะไปมีส่วนร่วมเนี่ยอยู่ในอยู่ในเรื่องใดบ้าง
ค่ะ
หรือในพื้นที่ใดบ้าง ก็จะบอกว่ามีอยู่ด้วยกันสามส่วน
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวไปจนเรื่องที่ไกลตัว
ใกล้แค่ไหนคะ
ใกล้ตัวก็คือว่าในหมวดที่สี่ เราเขียนมีมาตราเดียวมาตราห้าสิบหน้าที่ของประชาชน
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือว่าคุณเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ย คุณมีหน้าที่
ค่ะ
ที่แล้วก็มีหน้าที่ไปร่วม ตั้งแต่ร่วมเสียภาษีร่วมกำหนดกฎหมายร่วมดูแลสิ่งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมร่วมต่อต้านทุจริตนะครับแล้วก็
ค่ะ
ร่วมในความหมายนี้ก็คือ ร่วมในลักษณะของเป็นสิทธิที่คุณจะได้ดูแลสิทธิต่างๆของคุณเองในการปกป้องสิทธิของคุณ
ค่ะ
อันนี้เป็นมีส่วนร่วมในพื้นฐานใกล้ตัว
ค่ะ
นะครับอันที่สองเป็นร่วมในกิจกรรมของภาครัฐเช่นตะกี้ที่ผมพูดร่วมในเรื่องการศึกษา
อ่า
ไปร่วมในเรื่องที่ดูแลอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเป็นสิทธิคุณร่วมได้เลยนะสิ่งแวดล้อมเนี่ยคุณไปได้เป็นพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปทำได้นะครับแล้วก็ไกลออกไปหน่อยก็เป็นเรื่องไปร่วมในเรื่องก็ไปเลือกตั้ง ไปเสนอข้อกฎหมาย แล้วก็ไป แสดงความคิดเห็นเขาจะจัดทำเหมืองถ่านหินเหมืองทองเขาจะสร้างโรงไฟฟ้าที่ไหนคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกระทบคุณไปร่วมเพราะคุณต้องไปร่วมกฎหมายให้คุณไปร่วมจัดการ
ค่ะ
ไปร่วมคิดร่วมทำร่วมประเมินและร่วมได้ประโยชน์ด้วยเช่นเขาจะมาขุดอะไรหน้าหน้าหมู่บ้านเราเนี่ยเอาบ่อถมบ่อฝังขยะพูดง่ายๆที่ผ่านมาก็ทนเหม็นใช่ไหมอ่าแต่ต่อไปนี้ตามกฎหมายเนี่ยคุณก็จะต้องดูแลร่วมกับเขา
ค่ะ ค่ะ
และคุณได้ประโยชน์ คุณก็ได้ค่าเช่าค่าค่าค่าที่เป็นเงินแต่ไม่เข้ากระเป๋าเรานะแต่เป็นเงินของชุมชนเราดูแล
ค่ะ อ่าเข้ากองกลางไปใช้ประโยชน์
ข้อของกลางดูแลอาใช้ประโยชน์ให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์สาธารณะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราบังคับไว้ว่าในราชการต่อไปนี้ส่วนราชการทำงานต้องเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนทราบ นะครับยกเว้นเรื่องที่เป็นความลับ คุณก็ต้องไปใช้กฎหมายพรบความลับทางราชการ
ค่ะ
จดทะเบียนอะไรที่เป็นความลับเก็บไว้เสียแต่อะไรที่ไม่ใช่ความลับต้องเผยแพร่ให้ประชาชนรู้โดยประชาชนไม่ต้องร้องขอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ การบริหารงานของหน่วยงานภาครัฐทุกระดับ
ค่ะ
ต้องเปิดเผยและมีส่วนร่วมนี่คือคำที่เป็นหัวใจเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นจะปฏิเสธให้ว่าชาวบ้านมาร่วมไม่ได้ฉันจะทำเองไม่บอกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผิดแล้วฮะ
ไม่ได้นะ
และนี่คือการที่รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเรื่องว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมภาคประชาสังคมซึ่งก็เป็นองค์กรที่มุ่งหวังองค์กรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนที่เรียกว่าเป็นคนซึ่งรู้ร้อนรู้หนาวเป็นคนซึ่งไม่ดูดายอยากจะมาทำให้ส่วนรวมดีขึ้นเนี่ยก็รวมตัวกันเป็นองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยออกมาพูดออกมาช่วยออกมาทำอันนี้ดีมากรัฐธรรมนูญเนี่ยรองรับอยู่แล้วให้มาได้ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นี่แหละรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยคือเน้นเรื่องของพลเมืองการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องการที่จะขจัดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเดินหน้าในการปฏิรูปประเทศและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนี่คือหลักการหัวใจสำคัญเลยถ้านำไปปฏิบัติได้เป็นเรื่องที่ดีแต่จะปฏิบัติได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เนี่ยเป็นล็อกอีกล็อกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ามา
ใช่ครับ
unlock ประเด็นนี้กันกับ The Key Man ของเราศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาติชาย ณ เชียงใหม่ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวยังคงนั่งอยู่กับท่านอาจารย์ชาติชาย ณ เชียงใหม่นะคะอาจารย์คะอย่างที่ทิ้งท้ายกันไว้เมื่อสักครู่นี้คือเราเห็นล็อกละ
ครับ
คราวนี้มา unlock กันดีกว่า ประชาชนได้ประโยชน์จริงหรือไม่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วจะได้ประโยชน์อย่างไร
ต้องตอบว่าได้ประโยชน์จริงครับแต่มีเงื่อนไขก็คือว่าประชาชนก็ต้องเข้ามามีบทบาทในลักษณะของการมาร่วม
ค่ะ
ร่วมคิดร่วมสร้างร่วมสรรค์ด้วยนะครับอย่างตะกี้ที่เรียนว่าอย่างเรื่องการศึกษาเนี่ย เพื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดโอกาสแล้วให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะภาคประชาชนองค์กรท้องถิ่นและราชการร่วมกันคิดร่วมกันทำแต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามเนี่ยถ้าเราเฉยนะเราปล่อยเข้าไปทำเราไม่ทำเนี่ยเราไม่เข้าไปร่วมไม่เข้าไปสนใจเนี่ยเราก็เสียประโยชน์
คือฟังอาจารย์ในรายการวันนี้นะสารภาพจริงๆว่าชื่นใจมากคือมีความมั่นใจมากขึ้นว่าประชาชนได้ประโยชน์เพราะในอดีตที่ผ่านมาพอเวลาพูดถึงรัฐธรรมนูญจะรู้สึกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของนักการเมืองทั้งนั้นเลยนี่ไม่เห็นว่าเราจะได้อะไรเลยจริงๆแล้วสัดส่วนการได้ประโยชน์ของประชาชนกับสัดส่วนการที่ไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนักการเมืองสัดส่วนมันเป็นยังไงคะอาจารย์
สัดส่วนจริงๆในเนื้อหารัฐธรรมนูญเนี่ยในสิบหกหมวดนะครับมันจะเป็นเรื่องของฝ่ายสถาบันทางการเมืองหรือว่านักการเมืองที่เข้ามายุ่งเป็นตัวละครหลักๆเนี่ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ประมาณ สี่ห้า หมวดเองครับ
แต่ข่าวมันมีแต่เรื่องของนักการเมืองพรรคการเมืองนะ
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คนที่พูดถึงรัฐธรรมนูญก็คือไม่นับพวกสอนหนังสือในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
สอนกฎหมาย
ค่ะ
ก็คือนักการเมืองเขาก็จะพูดแต่เรื่องของเขาสิครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็พูดเรื่องเขาก็ต่อสู้ทางอำนาจมากกว่า
ค่ะ
ก็จะสู้เถียงกันทะเลาะกันเรื่องกฎหมายพรรคบ้างเรื่องการเลือกตั้งบ้างเรื่องการทำงานสภาอภิปรายบ้างอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
มันก็มันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยไปเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นอะไรซึ่งเป็นกติกาของทางการเมืองสักฝ่ายเดียว
อืม
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอ่ะเดี๋ยวก็ถูกฉีกอ่ะเดี๋ยวก็ถูกเลือกตั้งใหม่ก็วนเวียนเป็นวงจรอุบาทอย่างที่เราเรียกเนี่ยแต่จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ย ในฉบับปัจจุบันในที่เราหกสิบเนี่ย
ค่ะ
เราเรามองอย่างนี้ครับว่ารัฐที่ดีเนี่ยก็คือรัฐที่อภิบาลประชาชน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงมีหน้าที่ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีมีสุขให้ได้เราก็เลยเขียนทั้งในหมวดปฏิรูปในหมวดหน้าที่ของรัฐในหมวดหน้าที่ของประชาชนสิทธิต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันมีพื้นที่มีเรื่องที่รัฐธรรมนูญเนี่ยจะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
รับค้ำประกันให้
ค่ะ
รับคุ้มครองสิทธิ์ให้นะครับให้ได้อย่างนี้เป็นต้นและที่ผมเรียนตะกี้ว่าไม่ต้องห่วงหรอกว่าว่าจะไม่ได้อะไรเพราะในหมวดหน้าที่ของรัฐเนี่ยเราเขียนบังคับไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐมาทำแทนประชาชนนะแต่ให้จัดให้มีบริการให้สิทธินั้นเกิดขึ้น
ค่ะอาจารย์
เพราะว่า เพราะว่าการเขียนหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันเป็นการทำให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจได้ อุปมายกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราไปโรงเรียน โรงเรียนเขียนผนังในโรงอาหารว่านักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ทานอาหารกลางวันฟรี
ค่ะ
เที่ยงถึงบ่ายโมง
อ่า
ปรากฏว่า ถึงเวลาคนก็ไปกินกันแต่นายแดงกับนายดำไปเล่น
ค่ะ
มัวแต่เล่น
ค่ะ
หิวข้าวขึ้นมาวิ่งมาโรงอาหารเวลานั้นสิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้ว
เกินละ ก็ยังต้องได้นะห้านาทีก็ยังเหลือ
ยังไม่ได้เวลาเหลือแต่แม่ครัวบอกอ้าวนึกว่านึกว่ากินไปแล้วนึกว่านึกว่าแม่มาแล้วเทให้สุนัขไปหมดแล้ว
ผิดนะแม่ครัวผิด
ไม่ผิดแม่ครัวบอกว่าจริงอยู่คุณมีสิทธิ์แต่คุณไม่มาใช้สิทธิ์เองใช่ไหม
ก็ห้านาทีอ่ะ
ใช่แต่ว่าก็ยังก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรคุณไม่มาใช้สิทธิ์เองก็นึกว่าไม่มาแล้วใช่ไหมอ่ะแต่รัฐธรรมนูญใหม่ที่เราเขียนใหม่เรา
ค่ะ
ตามตามที่เราเขียนเขาเขียนว่าโรงเรียนมีหน้าที่จัดอาหารให้เด็กทุกคนทานฟรีตั้งแต่เวลา สิบสองถึง สิบสาม น.
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนายแดงกับนายดำเล่นกันกลับมา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีก็ต้องมีข้าวของนายแดงดำวางอยู่
ค่ะ อ่ะถูก
อ่าเพราะฉะนั้นนายแดงนายดำจะกินหรือไม่กินทุกวันต้องมีข้าวของเขาอ่า
ค่ะ
นั่นคือการเป็นบังคับว่าโรงเรียนมีหน้าที่แต่ที่ผ่านมาหลายเรื่องในประเทศไทยเขียนเฉยๆว่าประชาชนมีสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
เช่นเราอยู่บอกเราอยู่เราอยู่หนองอีแหน่ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะตำบลหนองอีแหน่
<laughs> ค่ะ
มีสิทธิ์เรียนหนังสือแต่โรงเรียนไม่มีที่นั่นเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องเดินสองกิโลไปเรียนหนังสือเราไปโวยวายว่าไหนบอกว่าผมมีสิทธิ์ได้รับการศึกษา
ค่ะ
ศาลไปฟ้องศาลศาลจะบอกอ้าว กระทรวงศึกษาเขาก็จะมาสร้างแต่เวลานี้งบประมาณก็ยังไม่มี
รอไปก่อน
รอไปก่อนอ่าเวลานี้ก็เดินข้ามเขามาก่อนเรียนหนังสือใช่ไหมนั่นคือสิทธิ์ลอยๆแต่ถ้าเราเขียนใหม่อย่างสมัยอย่างรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยเราเขียนว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐมีหน้าที่ให้การศึกษาแก่ประชาชนในทุกชุมชนเพราะฉะนั้นหนองอีแหน่ต้องมีโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะเดี๋ยวโอกาสหน้าอาจารย์คงต้องได้มาขยายต่อมาขยี้ต่อกันอีก
อ่าเพราะมันบังคับแล้วไงอ่า ฮะ ใช่
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ
ใช่ ครับฮะฮะ
ต้องขอขอบพระคุณที่อาจารย์มาพูดคุยกันนะคะ
ฮะขอบคุณฮะ ครับครับ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้คุยกันกับท่านอาจารย์ชาติชายแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้สิทธิ์ให้ประโยชน์กับประชาชนมาก อยู่ที่ว่าคุณเองจะลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของคุณหรือไม่ และนี่แหละคุยกันแบบง่ายๆ ว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมกลับมา Unlock ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีมาคลายทุกข้อสงสัยทั้งประเด็นเกี่ยวกับการเมือง การเลือกตั้ง กฎหมาย และประชาธิปไตยภายในประเทศไทย ให้ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเข้าใจแบบง่ายๆ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ท่านอาจารย์ชาติชาย ดิฉันสุจารีและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ